ค่ะหน้าตาตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะส่งมอบความสุขให้กับคนกรุงเทพมหานครค่ะในการส่งมอบต้นสนสดนะคะต้นคริสต์มาสส่งตรงจากประเทศแคนาดาเลยนะคะโดยที่วันนี้ค่ะมี มาแล้วนะคะ โอเค ขอชมมือหน่อยนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมค่ะส่งมอบต้นคริสต์มาสนะคะต้นสนสดค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มเซ็นทรัลนะคะแล้วก็กรุงเทพมหานครลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะ เรียนเชิญคุณสุภัทราจิราธิวัฒน์ค่ะ ได้เลยค่ะแขวนที่กิ่งได้เลยนะคะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูค่ะอาจารย์สิริพรนะคะแล้วน้องค่ะจากมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะช่วยตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะสำหรับคอนเซ็ปต์ของต้นคริสต์มาสในวันนี้ค่ะจะเป็น
หอมดีนะ เออมีกลิ่นหอม
ค่ะ
อืมดีจ้ะ
ค่ะขออนุญาตพี่พี่สื่อมวลชนถอยหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอ
เอาเลย
โอเคโอเคแก้ช็อตนี้ก่อนนะคะ
นะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ท่านอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวทุกกล้องต้องได้โอเคกล้องหลังนะคะ
ขออนุญาตมองตรงนะครับท่านครับ
โอเค thank you
พี่บีพี่บีพี่บีเข้ามาพี่บีเข้ามา แก้ว
ขออนุญาตท่านติดตรงนี้ ขอบพระคุณมากครับ
เก็บเก็บหมดไหมคะ
หมดครับ
จากมูลนิธินะคะช่วยคนตาบอดและน้องๆค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวขอเชิญน้องๆด้วยนะคะแล้วขอ step เข้า อาจารย์สิริพรค่ะเรียนเชิญด้านในด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ และท่านใดอยากจะถ่ายรูป เหล่านี้เวลาที่เราค่ะเขียนข้อความลงไปนะคะเราจะไปแปลงเป็นอักษรเบรล เพื่อที่จะส่งต่อความสุขให้กับน้องๆคนตาบอด ได้รู้ว่านะคะ เราอวยพรให้น้องมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะ
เด็กเขาเริ่มมา ถ่ายรูปกันหน่อย กินอะไรยังเนี่ย ระวังลูกระวัง ระวังตก ใส่หมวกเขาทำไม ใส่เลย ใส่ให้ลูก ต้องระวังกระไดนะระวังตก ระวังตุ๊กตาลูก อันนี้กลัวกระต่าย ไปใส่เป็นชุด เราอยู่ก็ไหน easy job นะ โอ้โหโอ้โห เด็กถ่ายมาเอาใครอยากถ่ายมาเลยครับมา
อ่าครับตรงนี้เลยครับ
เอามาเลยจ้ะยืนถ่ายเลยนะ เอาใครอยากถ่ายก็มาถ่ายเลย Hey,
Nice to meet you.
Where is gone? Go back to Canada.
To uh, Cambodia.
Oh,
And Sanjeev is on holiday too.
No problem. How about คุณดิเรกนะครับพี่
Uh, he's on the way.
Oh, okay. I forgot my suit somewhere. I bring it. Okay. So they are on motorcycle. Yeah.
Okay, okay.
So I bring his elf.
ได้ไหมพี่ จริงๆนินจาเนี่ยต้องใส่ซานตาคลอสไม่มีใครเหมือนเท่าอีกแล้ว ไม่มีใครที่เป็นนักบินแล้วหุ่นเหมือนซานตาคลอส